ทีนี้มาดูในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยนะครับก่อนหน้านี้ทางสมาคมกีฬาของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ค่ะ
เขาเดินทางไปดูงานที่จีนนะครับแล้วก็ไปเห็นเรื่องของการมวยไทยที่มีการสอนที่จีนก็เลยชักชวนขึ้นมามาเรียนกันที่ภูเก็ตเลยนะครับตอนนี้นักกีฬาเดินทางมาถึงแล้วนะครับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรมวยไทย
อืม ค่ะ อ๋อ
Trainer Training the Trainer จากจีนนะครับพร้อมสื่อมวลชนกว่า แปดสิบ คนเดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับเพื่อขับเคลื่อนกีฬามวยไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ครับ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับผู้เข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรมวยไทย Trainer Training and uh, Training the Trainer จากประเทศจีนนะครับพร้อมครอบครัวและสื่อมวลชนกว่า แปดสิบ คนได้เดินทางมาถึงสนามบินภูเก็ตแล้วโดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตรวมถึงจากภาครัฐเอกชนนะครับร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นด้วยการเชิดสิงโตจากนักกีฬาวูซูจังหวัดภูเก็ตพร้อมมอบพวงมาลัยและของที่ระลึกอย่างกางเกงน้องจุ้งสัญลักษณ์มาสคอตของภูเก็ตให้แก่คณะซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นครับ
โดยผู้ที่เข้าอบรมนะคะก็จะได้รับการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติจากคณะครูอาจารย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต และเทรนเนอร์ครูมวยไทยจากบริษัท ที แอนด์ วาย มวยไทยจำกัด และดารานักแสดงและผู้ที่มีชื่อเสียงด้านสุขภาพ และได้รับใบประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตรองรับนะคะในการรับรองการประกอบอาชีพเทรนเนอร์ซึ่งจะฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ที่จังหวัดภูเก็ตจากความร่วมมือของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตร่วมกับพันธมิตรเครือข่ายผู้ประกอบธุรกิจมวยไทยในจังหวัดภูเก็ตขับเคลื่อนกีฬามวยไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ดึงกลุ่มผู้ประกอบการยิมมวยไทยในจีนนะคะหลายพันแห่งให้มาเรียนมวยไทยนั่นเองค่ะ